ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องสามารถโอนผ่านทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยเพื่อเป็นกําลังใจและก็สนับสนุนส่องต่อไปสําหรับคลิปไอ้ฮอกกมาติดตามกันต่อซึ่งก็อจะเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวของกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างทไทยและกัมพูชาแต่ก่อนอื่นทางช่องขอหยัดเติม,มาการนําเสนอการรายงานดังกล่าวบ่ได้มีเจตนาที่จะปูพันส่งเสริมอยุ่แย่เพื่อให้เกิดความขัดแย้งแต่อย่างใด เป็นการนำเสนอภาพร่วมจีเกี่ยวของกับเทคโนโลยีการนำใส่ระบบเอาวุปกรณ์ทางทหารและความขัดแยงระหว,ว่างไทยและกัมพูชีต้องยอมรับว่ามีระบบอาวุธแบบใหม่ๆหลายชนิดถึงนำเอาออกมาใช้เอาออกมาทดสอบอยู่ในพื้นที่ความขัดแยงตัวจริงโดยเชื่อว่าแม้นในฝั่งกองทัพของไทยซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นการประทะการระวงงงางกองทัพของไทยแลบกัมพูชีเราจะพบเห็นการรายงานที่ตรงกัน ว่ากองทับของกัมบูเชียนำใส่ระบบเครื่อยิงจรวดในหลุนของ B M s so ซเอ็รฟที่นำใส่จรวด1 2 2มิลิเมตรยิงเขาโจมตีตอบโต้ในฝั่งของไทยเป็นจำนวนหลายครั้งตลอดระยะเวลาทิพานมากซึ่งแน่นอนว่าบันดานลระบบเครื่อยิงจรวด B M เ so อ็รฟมั่นโบได้มีความเหม็นำํำจุดประสงค์ของการนำใส่ก่อเพื่อวางโจมตีปูพมทำลายพื้นที่เป็นวงกว้าง แนนอนว่าการนำใส่อาวุธในลักษณะดังกล่าวจะส่งผลกระทบเป็นอย่างยิ่งต่อขับพื้นที่ของชุมชนและบานเพื่อนของประชนหง่นห้องพยามอก่อจะเกิดความเสียหายดังที่กองถัของไทยประเชิญกันกันกบการโจมตีจากเครื่องยิงจวด BMSs ของกองถัพกัมพูชาในปัจจุบันนี้แต่ว่ามาในปัจจุบันกองถัของไทยเองก็บอย,ยอมหน่อยละพวกเขาก็ได้มีการงัดเอาระบบอาวุธ แบบเดียวกันมาทำการยิงโจมตีเพื่อตอบโต้เครื่องยิงจรวด B.M. s o ค e t บ c raft, ของกองทัพกัมพูเชียดยเชพฟอแมนปฏิบัติการในส่วนวันที่11ธันวาคม2สห5กองทัพบกบของไทยมีการเคลื่อนเอาระบบเครื่องยิงจรวดแบบ S.R.C เป็นจำนวนหลายระบบเข้าสู่เขตผืนที่แนวหนาของการสู้หบเพื่อยิงโจมตีทำลายเป่าไม้จุดระดมพ่นของกองทัพกัมพูชย ดังในคลิปวิดีโอที่ทำผู้ชมได้เห็นก็เป็นหนึ่งในการนำใส่ระบบเครื่องยิงจรวดและลำกล้องแบบ S R C ขนาด1.2 2ม mm, มของกองทัพไทยที่มีการสั่งสื่อนำเข้าจากจีนซึ่งระบบดังกล่าวมีประสิทธิภาพมีความทันสมัยเหนือกว่า B M S O S ของกองทัพกัมพูชาทั้งในแง่ของประสิทธิภาพด่านการโหลดโตจรวดเข่าสูทันยิง่งซึ่งใช้ระยะเวลาที่สั้นกว่า และกลบบการคำนวณการยิ่งที่มีความเฉียนกว่ารวมทังความทันสมัยของระบบการควบคุมซึ่งมันดีกว่า BM s อหลายเทา่าโดยในปัจจุบันกองทัพของไทยก็ถือว่าได้มีการงัดเอาระบบอาวุธที่มีลักษณะการโจมตีคลยายกันกับจรวด BM เอเของกองทัพกัมพูชานำเอาออกมาเพื่อตอบโต้คล้่ายๆกันกับเป็นการตอบโต้แบบเกลือจิ้มเกลือ และจังเวนวารเ่องยิงจรวดแบบ S R C ของกองทัพไทยจะมีประสิทธิภาพแล่ก็มีความเหนือกว่า B M s 1 Crab ของกัมพูชาแต่ข้อเสียที่สําคัญก็คือกองทัพของไทยมีอาวุธเชตังกาวในจํานวนหน่อยเนื่องจากมีการสั่งสื่อจากจีนเพียงแต่ประมาณ6ระบบเท่านั้นในปัจจุบันในคณะทีเค่ิงยิงจรวดล่ามกล้องของกองทัพกัมพูชาในรุ่นต่างๆขนาด1นึ่งร้อยสองมิลลิเมตรวกเขามีประจำการเป็นจำนวน หลายกวัวสามลอยชุดยิ่งด้วยเหตุผลดังกล่าวเหตุใดกำลังการนำใส่เขื่องยิงโจดของกองทัพกัมพูชน,นอาจจะเนื้อกวัวแต่กองทัพของไทยเองก็เชิดเชยขอเสียดังกล่าวด้วยการหันมานำใส่เอาโจมตีระยะไกลจีนเน่นประสิทธิภาพด่างคว่เหยี่ยสูงเพื่อประหยัดค่าใสา่ใจเรืองบประมาณหรือลดอัตราผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อกับพื้นที่ของชุมชน โดยหันไปใส่หู่แบบภารกิจการโจมตีท่าอากาศและก็การนำส่ระบบปืในใหญ่โคเบนยำสูงรวมทั้งการนำส่ระบบยิงคีประดุลระยะไกลกนำวิทีด้วย GPS และแบบ INS ได้หุุน DTI 1G และสิ่งที่หนาจับตา้อีกอย่างหนึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือก้องจับโค้งไท้ชื่อว่าได้ทำการทดสอบระบบอาวุธแบบใหมๆให่ๆของเขาในการโจมตีตอบโต้กัมพูชาเกือบจนหมด โดยเฉพาะแมนเป็นหัวของระบบยิงขีปนาวุธปัจจุบันนี้ระบบที่ถึงนำเอามาใส่ในการยิงโจมที่ตอบโต้กัมพูชาก็ประกอบไปด้วยระบบเครื่องยิงจรวดแบบ S R C ที่นำเข้าจากจีนหรือว,ว่า D T A 2เป็นเวอร์ชั่นที่ผลิตอยู่ในประเทศและก็ระบบเครื่องยิงจรวดแบบ D 1 1 A P U L S ที่ได้เทคโนโลยีมาจากอิสราเอลลุ่นนี้ก็มีการนำเอามาใส่ยิงโจมตีกองทัพของกัมพูชาและโตท็อป ก็คือแบบ DTI1G ที่มีความเหม็นยำสูงทีกองทัพของไทยนำมาใส่โจมตีเหร่นงานชูนประชาการฐานทัพตลอดถึงคังเก็บอาวุธของกัมพูชาในรัศมีการโจมตีห5 0ลยกิโลเมตรซึ่งมันมีความเหม็นย่ำที่สูงกลัวเค่องยิ่งจรวดหลายลำกล่องทุกๆแบบของกองทัพกัมพูชาแม้แต่ PSL 03ก็ถือไว้ย,ยังตามหลัง DTI1G ของกองทัพของไทยหลายเทา่า และเชิงเมนวาในปัจจุบันกองทัพของไทยอาจจะเสียเปรียบให้กับกองทัพของกัมพูชาในแง่ของการนําใส่เครื่องยิงจรวดไร้ลำกล้องแต่ในอนาคตกองทัพของไทยจะกลายเป็นประเทศที่สามารถผลิตเครื่องยิงจรวดไรละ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 ้ลำกล้องในด้วยตนเองเพราะว่าในปัจจุบนันมีการผลิตรุ่นที่ถอดแบบหรือเหตุวิศวกรรมหย่อนกลับมาจากเอสาีของจีนแล้ว โดยโชวออ์แมนแบบ d j i ไอที่มันสามารถบรรจุจรวดเขาชูทันยิงได้40ลูกโดยมีระยะการยิงอยู่ทีประมาณ30หางรับ40กิโลเมตรในอนาคตกองถัพของไทยจะทำการผลิตปั๊มเครื่องยิงจรวดเหล่านี้ออกมาเป็นจำนวนหลายเพื่อตอบโตร้ระบบอาวุธทีบอมีความเม่นยำของกองถัพกัมพูชยแบบ B.M.Sweetcraft ที่กองถัพของกัมพูชยนำมาโจมตีเป้าหมายในฝั่งของไทยแบบบอลเหลือกเป่า แน่นอนว่ากองทัพของไทยต้องการหับประกันทั้งอาวุธควบแม่นยำสูงและก็แบบทำลายพื้นที่เป็นวงกว้างและในปัจจุบันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ว่ามันเดปกฏขึ้นมากก็คือกองทัพของกมัมพูชีมีการสร่งเอาระบบเค่องยิงจรวดหลายลำกล่อ,องของตนเองเกือบว่าทุกรุ่นทุกแบบเสริมเข้าไปในเขตพื้นที่แนวหน้าของการสู้รบเป็นจำนวนหรายยิงขึ้นในขณะที่น่าฟังของไทยเองเตรียมตั้งหับด้วยการนำใส่ระบบปืนใหญ่ AGMG เป็นจำนวนลร้ของพวกเขา วางกำลังตามจุดต่างๆเพื่อดักซุ่มยิงโจมตีทำลายบรรดาเขงยิ่งจรวดขนาด1ดร่อย2มเมของกองทัพกัมบูชเียซึ่งปืนใหญ่ ATMG ของไทยมีความสามารถพิเศษในการโจมตีเป้าหมายทางยุทธวิธีขนาดย่อยเหล่านี้เนื่องจากว่ามันมีความเหม่นยำสูงเมื่อถือนำใส่หวมกันกับ UAV โรนในการฉีบเป่าระบุตำแหนง่ง โดยในปัจจุบันกองทัพของไทยมีระบบปืนใหญ่แบบ ATMG ประมาณ40ระบบจากจำนวนทั้งหมดที่มีการสั่งซื้อไปก็คือ72ระบบซึ่งกองทัพของไทยมีการทยอยส่งมอบตามลำดับเนื่องจากวัดจะนำใช้เป็นระบบปืนใหญ่ลักแบบอัตาจรในอนาคตทดแทนระบบปืนใหญ่ในหลุนเก่าและในอนาคตแบบใหม่ที่จะเข้ามาเสริมก็คือแบบ m 7 7 7 Howitzer ฮอร์จากอังกฤษ และสุดท้ายนี่ถ้าหากว่าธรรมชุ่มท่านไหนต้องการแสดงน้ำใจโดยการสนับสนนส่งเพื่อเติม่านเน็ตให้ท่านช่องก็สามารถโอนผ่านทางบัญชีกักรรไทยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทานแอดมินหนเหตุคลิปต่อๆไปเพื่อนำมารายงานเสนอให้กับธรรมชุ่มด้หับหูและก็เข้าใจกัน